สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critic ได้แล้ววันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับรายการผ่าเศรษฐกิจ วิกฤตประเทศกับพี่สุนันท์ศรีจันทรา สื่อมวลชนอาวุโสอาวุโสจริงๆที่ทำงานทางด้านเศรษฐกิจการเงินและตลาดหลักทรัพย์มายาวนาน สี่สิบ กว่าปีด้วยความ ตรงไปตรงมาเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับท่านผู้ชมครับที่ขณะที่เราท่านทั้งหลายพบว่ากับภาวะเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยยากแสนเข็ญในขณะนี้ปรากฏว่า World Bank เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยครับจะขยายตัวไปที่ สองจุดเก้า แหม่น่าสนใจนะครับว่า World Bank มองมาจากปัจจัยอะไรและเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากพี่สุนันท์กันครับเบื้องต้นก็เนี่ยครับอาราบิก้าเบต้าบีครับ กาแฟคุณภาพนะครับช่วยกันสนับสนุนสินค้าสถาบันทิศทางไทยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ครับ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล by TSUYOI หนึ่งกล่องบรรจุ ยี่สิบ แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่ จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กลับเข้าสู่รายการแล้วก็พบกับพี่สุนันท์ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่สุนันท์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงครับ แม่ World Bank นะครับให้เครดิตประเทศไทยนะ ว่า จี ดี พี ปีหน้าเนี่ยนะครับจะขึ้นไปที่ สองจุดเก้า พี่มีมุมมองเรื่องนี้ยังไง
ก็แหมก็แปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยสัมผัสกับรังสีอำมหิตของเศรษฐกิจตกสะเก็ดตกต่ำซบเซา สัมผัสได้โดยตรงนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปคุย ไม่ต้องไปฟังเขาคุย ไม่ต้องไปฟังใครเขาโวยวายหรือบ่นหรือร้องทุกข์ล่ะ เราอยู่กับผู้คนมากมาย นักธุรกิจใหญ่ยันแม่ค้า
ครับ
เรียกว่าระดับ รากหญ้าเลยนะ ก็บ่นเหมือนกัน และครอบครัวเราก็เหมือนกัน ทุกคนก็เหมือนกันนะ ก็สอนลูกสอนหลานว่า ประหยัด ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มรายได้ไม่ได้หรอก รักษารายได้มั่นคงได้ก็เก่งแล้ว แต่พยายามควบคุมรายจ่าย แล้วเราจะรอดจาก วิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะ เขาไม่ยอมรับว่าเป็นวิกฤตนะ คือมันเหมือนคนตายเงียบ ตายแบบค่อยๆตาย ช้าๆ แห้งตาย มันตกต่ำจริงๆนะ แต่ว่า World ธนาคารโลกหรือ World Bank เนี่ยกลับมองเราดีมาก ทีแรกมองเราก็ยอมรับได้นะว่าเออเขามองคนหน้าหน้าใกล้เคียงความเป็นจริง ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ในปีนี้เขาประเมินจากเดิมนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวเพิ่มขึ้น ก็อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ แต่แต่ว่ายังต่ำน้อยกว่า กสิกรกับธนาคารไทยพาณิชย์ที่มองว่าจะแค่ สองจุดสี่
ครับ
แบงก์ชาติมอง สองจุดเก้า แต่ธนาคารโลกเนี่ยมองใหม่นะ ไม่รู้เขาไป ปรับมุมมองใหม่ มองดีขึ้นมองโลกสวยขึ้นนะ มองประเทศไทยว่าปีนี้เราจะขยายตัวถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ปรับมุมมองเนี่ยก็มีเหตุผลนะครับ เป็นเพราะว่าการท่องเที่ยวเรา คึกคักมาก แล้วเขาบอกว่าปีนี้นะการท่องเที่ยวเราเนี่ย จะกลับไปย้อนยุค คึกคัก ก่อนยุคโควิดเลยนะครับ ไปเสมอนั้นเลย ก็ปีนี้เราตั้งเป้า สี่สิบ ล้านคนนะครับ จากปีที่แล้ว สามสิบหก ล้าน ปีนี้เพิ่มอีก สี่ เป็น สี่สิบ ล้าน ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ แล้วก็ต้องบอกว่า ปริมาณและจำนวนนักท่องเที่ยวเราต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากนะ เพลินที่ทำงานเนี่ยอยู่ย่านบางลำพู ก็จะสัมผัสได้ เช่นเดียวคนที่อยู่ย่านสุขุมวิทนะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ว่าหัวดำหัวแดงนะครับ แออัดยัดเยียดไปหมดเลย ยิ่งขึ้นรถไฟฟ้านะ ก็โอ้โหอยากเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าเลย แน่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ ก็นี่แหละเป็นเหตุผลเพราะว่าเรื่องการท่องเที่ยว เราดูเหมือนว่าจะดีอย่างเดียวนะ ขณะนี้นะครับ เรื่องธุรกิจท่องเที่ยว นอกนั้นการลงทุนยังไม่ขยับครับ การบริโภคไม่ขยับครับ การส่งออก ก็ดูท่าจะหนักกว่าเดิม เพราะว่าจะเจอมาตรการทางภาษีของทรัมป์ ซึ่งไม่เลือกใช้เฉพาะ ผู้ค้าสำคัญสำคัญนะครับ ใช้ ทั่วโลกเลย ทุกประเทศ ที่นำสินค้าเข้าสหรัฐโดนภาษีหมด
ครับ
เนี่ยเราก็จะผลกระทบ เครื่องบินเรานะ ก็ยังเดินได้ดีอยู่เครื่องเดียว ที่เครื่องยนต์นะครับ ก็เรื่องของการท่องเที่ยว
ครับผม
ส่งออกการลงทุนการบริโภคยังดับอยู่นะครับ
โอ้
แต่เครื่องบินมันก็ไปแบบบุเรงบุเรงมันไปมันได้นะแถแถไปอ่ะ
ครับ
แต่ว่าน่าแปลกมากนะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ในครั้งนี้ ไม่ค่อยมีคนออกมาโวยวายนะ ถ้าเป็นรัฐบาลชุดก่อนๆเป็นฝ่ายค้านก่อนๆนะ
ค่ะ
ป่านนี้เปิดชักฟอกเป็นรายวันแล้ว แล้วคนเนี่ยคงจะม็อบหน้าทำเนียบคงเยอะนะ และรัฐบาลเองก็ดูเหมือนรู้สึกว่าไม่รู้สึกร้อนหนาว ไม่มีมาตรการอะไรไม่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำเลยนะครับ ยิ่งตลาดหุ้นไม่พูดถึงเลย มันก็แปลกนะ เราก็อยู่กันเหมือนว่าสังกตายกันไปวันๆคนที่ได้รับผลกระทบก็ไม่โวยวาย คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็ไม่ดิ้นรนหามาตรการเพื่อปลุกให้เศรษฐกิจมันฟื้น ก็แปลก แต่นี่เป็นมุมมองของต่างชาตินะที่เขามองโลกเราสวย
อ่า ครับ
แต่เรารู้สึกว่า
มัน
แม่มันมองสวยไปเกินจริงหรือเปล่า แต่อยากให้เขามองถูกนะ เราอยากโตครับ
ครับ
แต่เราดูรัฐบาลไม่เห็นทำอะไรเลยเรา เราไม่คิดมันจะโตได้ขนาดนั้นนะ ก็รอดูรอดูกัน
ผมตอบ เรื่องคนไม่โวยวายหน่อยครับ เพราะว่าอะไร
นะ
เพราะว่า พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย ซึ่งเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นแกนนำรัฐบาลพรรคประชาชนนะครับเป็นพรรคฝ่ายค้านนะหัวหน้าพรรคเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่เหมือนมันหัวกัน นะเพราะนั้นเนี่ยกระแสของการ
อืม
คัดค้านเปิดโปงต่อต้านเราจึงไม่ค่อยเห็น ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืมมัน อืม
ก็ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยแล้ว อ้าว
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติ
เนี่ย
นะ
ครับ
คุณเอกนัฏก็เคยอยู่กปปส นึกออกไหมครับคุณวีรพันธ์ก็แหม
ครับ
นะลมหายใจเป็นจิตวิญญาณของลุงตู่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยเป็นแกนนำต่อต้านเพื่อไทยก็ไปอยู่กับ รัฐบาล นะพรรคภูมิใจไทย
เนี่ย
นะก็อยู่กับรัฐบาลเพราะนั้นวันนี้นะประเทศเนี่ยมันเหมือนไม่ได้มีฝ่ายค้าน แต่ผมอยากจะเรียนถามพี่
เออไม่มีปากเสียง อืมไม่มีปากเสียงแทนประชาชน
ว่าทำไมเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะเขาถึงกล้าประเมินว่า จี ดี พี เนี่ยนะ จะพุ่งเกินสามแน่นอนครับ World Bank เนี่ยให้ดีนะ สองจุดเก้า แต่รัฐบาลบอกว่าเขาจะทำไปให้เกินสามนะเป็นไปได้ไหมครับพี่
ดีจริง อืม ผมไม่ถือขึ้นคอนะผมไม่เชื่อแค่สองจุดเก้าผมก็ยังเหนื่อยเลยนะไม่รู้เลยเราสัมผัสอยู่เรานั่นนะมัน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 น่าแปลกนะมันยุคนี้นะคือมันเป็นความโชคดีของ
ครับ
ของ รัฐบาลแพทองธารนะ นักวิชาการค่อยก็ไม่ค่อยมีใครออกมาพูดนะ
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะยุคที่มันแปลกนะ รัฐบาลนี่มันโอ้โหทำไมโชคดีเนี่ยนี่ถ้าย้อนยุคนะเอาสักยี่สิบกว่าปีเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะ โอ้โหคงสนุกน่าดู นี่มันไม่มีคนจุดชนวนไง มีแต่เราไม่กี่คนน่ะที่เรารู้สึกว่าโอ้โห ไม่มีคนมาสนใจที่จะออกมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจเรียกความเชื่อมั่น มันเหมือนอยู่กันแบบสังกตายไปวันๆที่เดียวกับนักลงทุนในตลาดหุ้นก็เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยพูดเรื่องเศรษฐกิจก่อนก็เอาละครับขอให้ World Bank มองโลกสวยและเป็นโลกที่เป็นจริงนะครับ
ครับผม และตลาดหุ้นล่ะครับเป็นไงบ้างตลาดหุ้น
เพราะว่า โอ้โหตลาดหุ้นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่สะท้อนจริงๆนะสะท้อนเศรษฐกิจสะท้อนความไม่เชื่อมั่นรัฐบาล ลงมาเรื่อยๆครับ แล้วดูท่าทางเนี่ย เราคิดว่า วันนั้น วันที่ นายพิชัยชุณหวชิระ รัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งไม่ค่อยพูดถึงตลาดหุ้นนะครับ มาพูดถึงทีหนึ่งว่าจะออกมาตรการเรียกความเชื่อมั่น โดยจะออกกองทุนระยะยาวหรือ แอล ที เอฟ กองทุนที่ลดหย่อนภาษีนะฮะ ก็คือว่าจะเอา แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดเนี่ย ที่สามารถถ่ายถอนคืนได้นะฮะถ่ายถอนหน่วยลงทุนคือขายหน่วยลงทุนคืนเนี่ย
ครับ
เอาแปลงเป็นกองทุน ไทยกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือ ที อี เอส จี นะมันก็ทำให้คนก็จะขาย แอล ที เอฟ แล้วทำให้หุ้นลงมาต่อเนื่อง วันนั้นบวกไปสิบกว่าจุดเราคิดว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นเลยนะรัฐบาล และนายพิชัยเนี่ย ก็คิดว่าเออมีมาตรการที่กระตุ้นตลาดหุ้นได้แล้วก็คิดว่าจะทำอะไรต่อนะ พูดวันเดียวแล้วเลิกเลยไม่พูดถึงตลาดหุ้นอีกเลย หุ้นมันก็กลับไปแบบเก่าไงตอนนี้ซึมลงซึมลงอย่างต่อเนื่อง มีแนวโน้มว่ามันจะกลับไปต่ำ แถวระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะ คือมันกลับไปสู่ภาวะเดิมๆไง ทุกวันก็ซึมลงไม่มีข่าวดีเลย แม้ไม่มีข่าวร้าย แต่มันก็มีแรงขายอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้นะครับกำลังซื้อในตลาดหุ้นมันอ่อนล้าเต็มที รายย่อยซื้อมาหกปีเจ็ดแสนล้านไม่มีเงินแล้วครับมีแต่ใบหุ้นเงินมันไปจมในตลาดหุ้นหมดแล้วฝรั่งก็ไม่กลับ กองทุนรวมก็ไม่มีคนไปซื้อหน่วยลงทุนไม่ไปลงทุนร่วมกับกองทุนรวมและจะเอาเงินที่ไหนมา เงินก้อนใหม่มาปลุกตลาดหุ้นให้คึกคัก ตลาดมันอยู่ในสภาพตายซากนะครับ แล้วคิดดูเนี่ยตอนนี้หุ้นนะครับที่มีแข็งอยู่ แม้แต่แบงก์เขาบอกว่าเป็นหุ้นชั้นดีเนี่ยปูนซีเมนต์ไทย ตั้งแต่อดีต หลักการตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหุ้นเลยปูนซีเมนต์ไทยหุ้นแบงก์เนี่ยเขาเรียกว่าหุ้นบลูชิพหุ้นชั้นดี
ครับ ครับ
หุ้นที่ลงทุนได้ระยะยาวแบงก์ก็ร่วงปูนซีเมนต์ไทยตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทครับ
จากเท่าไหร่
จากเคยแปดร้อย
โอ้
แปดเก้าร้อยพันกว่า ในอดีตนะครับตอนสมัยรุ่งเรืองหุ้นลึงยุคหุ้นรุ่งเรืองลงมาตอนนี้หุ้นก็มีเดี๋ยวกลุ่มของคุณสารัช รัตนาวดีเท่านั้นน่ะที่แข็งโป๊กอยู่
เออทำไมถึงแข็งโป๊กไหนลองขยายท่านผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ก็มี
แหมคุณสารัชเนี่ยไม่ธรรมดา
ก็เข้า โอ้โห ตอนนี้ก็แบบว่าใครจะไปเทียบชั้นเขาแล้วทั้งหมดนะครับ ใครจะเพียบพร้อมไปเท่าเขาอ่ะ เขาไปลองทักษิณอย่างเดียวนะครับ อำนาจทางการเมืองก็มี คือ เคลียร์ได้หมดไม่แย่คือคือเครือข่ายทางการเมืองเนี่ยประสานได้หมดสิบทิศ เงินก็เยอะ ก็อันดับหนึ่งนะจะขึ้นนะในตลาดหุ้นก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีหุ้นอันดับหนึ่งนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะทิ้งห่างไปมากขึ้นเพราะว่าเครือข่ายที่จะขยายธุรกิจ สัมปทานอะไรขอก็ได้มีสิทธิ์นะ โดยเฉพาะสัมปทานสัมปทานเกี่ยวกับพลังงาน ไฟฟ้า นะก็หุ้นเขาเนี่ยมีสามตัวนะครับ ที่หลักๆนะ มีกราฟ นะมี
อินทัศน์
แอดวานซ์
ครับ
อินทัชสามตัวเนี่ย ไม่ค่อยลงเลยนะครับพยุงตลาดอยู่นะ เอาต้องบอกว่าถ้าถ้าในแง่ของบุญคุณกับรัฐบาลชุดนี้นะ ถ้าไม่มีหุ้น ถ้าแบบว่าหุ้นของ สหรัฐ ตกต่ำเหมือนหุ้นแบงก์เหมือนหุ้นบลูชิพอื่นๆนะ ป่านนี้ดัชนีต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดแล้วครับ หนักหนานะครับ ตกต่ำคือมันมันแปลกนะ แฟนนักลงทุนเนี่ยไม่มีใครโวยวายนะ เหมือนยอมรับสภาพว่า หมดตัว พังกับตลาดหุ้นเจ๊งในตลาดหุ้นนะ
ครับ
ประมาณห้าล้านล้านนะครับความสูญเสียรอบนี้
โอ้โห
แต่รัฐบาลเนี่ยคือนายพิชัยนี่ ผมไม่รู้ว่าแก แกเข้ามาทำอะไรใน ในรัฐบาลชุดนี้
<laughs>
ทำอะไรบ้างอ่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มีนะ
อืม
มาตรการกระตุ้นตลาดหุ้นเรียกความเชื่อมั่นครับนักลงทุนก็มีเรื่อง แอล ที เอฟ แล้วก็เงียบไปเลยนะ
พี่สุนันท์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ว่าไม่
พี่สุนันท์ มีมาตรการ
มีคนเนี่ยวันนี้ผม
ไม่ก็มีมาตรการ
อะไรอ่ะ
ส่งเสริม กระตุ้นเศรษฐกิจคาสิโนไง
โอ้ ทำไมมัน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 ใช่เหรอ มันจะช่วยกระตุ้นได้เหรอ
ครับ
มันทำไมไม่ไม่ทำอย่างอื่นล่ะที่จะเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติ
ไม่มีมาตรการอะไร
ให้เขากลับมา ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้ทำอะไรเลยนะเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนนะแล้วก็ประเทศนี้ ไม่มีคนบ่นเลยนะ เว้นแต่พวกเราเอาดูดิใครไปบ่นบ้าง เออเป็นรัฐบาลที่ ผมว่าชาติปางก่อนก็คงทำบุญไว้เยอะนะเพราะเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมไม่มีคนมาลุกคือ มาต่อต้านมาเรียกร้อง มาโวยวาย วิพากษ์วิจารณ์ เออเป็นโชคดีนะ ก็เนี่ยแหละฮะ เรื่อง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 ของตลาดหุ้นนะครับใครที่เป็นนักลงทุนอยู่ตอนนี้ก็รู้ว่ามันไร้อนาคตจริงๆมันถูกเหมือนถูกทอดทิ้งให้ปล่อยตายซากตามยถากรรมนะครับ
ครับ
คุณจะให้กลตตลาดทรัพย์มาเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนยังไง มันหมดแล้วมันสองหน่วยงานนี้เขาทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว และมาตรการที่จะเรียกความเชื่อมั่นจริงๆมันต้อง ภาครัฐบาลครับกระทรวงการคลัง พูดอะไรสักหน่อยดีครับทำอะไรสักหน่อยดีครับ
ครับ แล้วกองทุนวายุภักษ์ตอนนี้หมดแล้วยังพี่แสนห้าหมื่นล้าน
ไม่หมดก็เหลือน้อยแล้วครับ
ช่วยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ครับ ไม่พอ ไม่ไม่ไม่มันมันมัน
ครับ
มันไม่มีแรงซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วขายเล็กขายน้อยนะครับ แอล ที เอฟ นี่ยังขายอยู่นะครับ คนที่ได้ครบกำหนดเนี่ยคนที่เขาลงทุนไว้ เอ่อห้าปีปฏิทินเนี่ย พอครบนะเขาถือ ลงทุนไว้ห้ามขายไงถ้าขายเขาถูกตัดสิทธิ์ลดหย่อนภาษีเขาทนถือมาพอครบห้าปีนะ เขาก็อยากได้เงินเขาคืนนะที่ลงทุนไว้
ครับ
แม้จะขาดทุนก็ยอมขายนะครับเพราะตอนนี้คนขาดเงิน ก็คนขายของกินเนี่ยอ่าคุณ ต้อย นครนายกนะ ผมมาอยู่สามสิบปีเนี่ย ป้ายขายที่เนี่ยน้อยมากนะถ้าไม่เห็น
อืม
ปีนี้เยอะครับ
ครับ
ผมว่าทุกจังหวัดเนี่ยคนก็คือตอนนี้ใครมีทรัพย์สินเนี่ย ขายเอาชีวิตรอดไปก่อน ให้รอดวิกฤตตรงนี้ไปก่อนซึ่งไม่รู้ว่า มันจะยืดเยื้อยาวนานขนาดไหนใครบอกได้ว่าให้ความตกต่ำเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันจะโงหัวขึ้นเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันจะฟื้นเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันจะกระเตื้อง
ครับผม
เมื่อไหร่นักลงทุนต่างชาติจะกลับมา ดีนะครับ ที่ประเทศเราเนี่ยมีบุญเก่า เรื่องการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าท่องเที่ยวเราพังนะ เครื่องเครื่องยนต์ดับหมดสี่เครื่องถามว่าเครื่องบินมันจะยังไง
ครับผม
มันก็ตายกันหมดมงโลกตายกันหมดทั้งลำนะ
ครับผม
นะนี่ก็
อ่ะ
ไม่รู้จะบ่นยังไงนะ
ครับผม ไม่ใช่คำบ่นครับแต่เป็นการให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ
ใคร
แล้วก็การท่องเที่ยวที่เราคาดหวังว่าจะดีเนี่ยนะครับ มันก็ต้องดูด้วยว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มไหนอย่างไรนะครับแต่เราทุกคนคาดหวัง ว่ามันจะดีขึ้นไม่ใช่อะไรครับ มันก็จะดีกับ เราคนไทยทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่สุนันท์มากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ไป ทบทวนกันดูว่าเราจะต้องเตรียมการอย่างไรนะครับ ข้อมูลที่พี่สุนันท์พูดมาเนี่ยครับภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ ถ้าใช้ภาษากราฟถึงเขาเรียกว่ามันตกท้องช้าง แหมนี่มันเป็นภาพเหมือนที่ตอนท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านพูดตอนว่าเขมรนะลากเส้นอ้อมเกาะกูด คำว่าตกท้องช้างเนี่ยนะ <coughs> มันเป็นภาวะที่น่ากลัวครับเพราะไม่รู้ว่าท้องช้างเนี่ยมันจะ ตกในจุดต่ำสุดอย่างไร และจะเชิดหัวขึ้นเมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกับตกแบบ เขาเรียกว่าตัววีปุ๊บแล้วมันขึ้นนะครับ ไอ้นี่คือสภาวะที่เราเจอกันทุกคนคนทำมาค้าขายทุกคนรู้ดีและก็ จริงๆรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรเลยออกมาพร่ำพูดแต่ เศรษฐกิจจะดีเศรษฐกิจจะดีต้องทำคาสิโน มัน บ้าไหมครับเนี่ยเป็นข้อสรุปอย่างนี้แหละครับ วันนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนดูแลสถาบันทิศทางไทยแชร์ข้อมูลข่าวสารซื้อของบริจาค ขอบคุณจากหัวใจครับ